กองทัพขนไก่ไทยฟอร์มจัดจ้าน ถล่มแอลจีเรีย ห้าต่อศูนย์ ลิ่ว แปด ทีมสุดท้ายศึกสุธีรมานคัพในการแข่งขันแบดมินตันประเภททีมผสมชิงแชมป์โลก สุธีรมานคัพ สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองเซี่ยเหมินสาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา เป็นการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A แมตช์ที่ สอง ทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติแอลจีเรีย โดยสำหรับผลการแข่งขันมีดังนี้ค่ะคู่แรกประเภทหญิงเดี่ยว เมสุพนิดาเกตทอง มืออันดับ เก้า ของโลก เอาชนะฮัลลาบุกซานี มืออันดับ สามร้อยห้าสิบสอง ของโลกไปแบบขาดลอย สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดต่อห้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อหก ทีมไทยทำแต้มขึ้นนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ คู่ คู่ที่สอง ประเภทชายเดี่ยว อีคิวภัคพล ธีรรัตน์สกุล มืออันดับ สี่สิบเก้า ของโลก ก็เอาชนะอาเดลฮาเมก มืออันดับ สองร้อยสี่สิบสอง ของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง ทีมไทยขยับแต้มขึ้นนำ สองต่อศูนย์ คู่ คู่ที่สาม ประเภทหญิงคู่ เกณฑ์ลักษิกากัลละหะ กับจอมแจมพัทยมาศเหมือนวง คู่มืออันดับ สิบเจ็ด ของโลก เอาชนะยาชิมะชิบา กับลินดามาสลี คู่มืออันดับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ของโลกไปแบบขาดลอย สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสี่ และ ยี่สิบเอ็ดต่อหก ทีมไทยทำแต้มหนีห่างเป็น สามต่อศูนย์ คู่ คู่ที่สี่ ประเภทชายคู่ บาสเดชาพล พัววรานุเคราะห์ กับสกายกิตินุพงษ์เกตเรน คู่มืออันดับ ยี่สิบสาม ของโลก เอาชนะโมฮัมเหม็ด อับเดลลาฮิเม เบลาบี กับอาเดลฮาเมก คู่มืออันดับ หนึ่งร้อยหกสิบหก ของโลกไปแบบขาดลอยค่ะ สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสาม และ ยี่สิบเอ็ดต่อเจ็ด ทีมไทยขยับหนีห่าง สี่ต่อศูนย์ คู่ และคู่ที่ห้า ประเภทคู่ผสม ไตเติ้ลรัตนภักดิ์อูบทอง กับเตนเชนิชาสุดใจประภารัตน์ คู่มืออันดับ สิบหก ของโลก เอาชนะโคเชล่า มาเมรี กับทานิน่า วิโอเลตแมมเมรี คู่มืออันดับ ห้าสิบสอง ของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม สรุปผลการแข่งขันค่ะ ทีมไทยเอาชนะไปแบบขาดลอย ห้าต่อศูนย์ คู่ ส่งผลให้คว้าชัยชนะ สอง แมตช์รวด การันตีผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย โดยจะไปลุ้นแย่งแชมป์กลุ่มกับจีน เจ้าภาพและแชมป์เก่า ในวันพุธที่ สามสิบ เมษายนนี้ แข่งขันในเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN